สบายดี สบายดียามแลงเด้อพี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุขุสุคนที่มาเบิ่งมาชม ห่วงเขางามๆ บรรยากาศกะค่ำมาก็เริ่มหนาวแล้วพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็เป็นเวลาสี่โมงเนาะ สี่โมงแลงเอ้ามีแม่ต่ออีก เห็นบ่ เห็นดอกไม้นี่มาถ่ายทุกปีเลยพี่น้องคันนี่นะ มันงาม ไก่ห่วงเขา ไปพา น้องเนยน้องนาซาน่ะไปกลจิรอพี่น้อง เลยพากัน ลงมาก่อนเฮา มานำหลังเฮา ฝากเบิ่งฝากส้มฝากเป็นกำลังใจให้หน่อยเด้อพี่น้อง อู้ยแม่ย่านางเลี้ยงงัวอยู่พู้ ผักขะแยงก็กำลังเริ่มสิเป็นดอก เขาของเขาเจ้าเนี่ย โอ้เขาเฮาน่ะ แนมไปนะโอ้เขาเจ้าสีให้ สองสาวเพิ่นมากลก่อนจักได้หน่อยได้หลายซำใด อุ้ยความงามอ้านกคุ้มนกคุ้มนกคุ้มไปแล้วบ่ เอ้ยมันไข่เท่านี้บ่ ไปหานะ โอ้ งามงาม โอ้โหแบบนี้ไปแล้วล่ะเขียดอีโม่เขาได้มาแล้วยามหนาว เขาคุ้มเขานะ เขาหู ตามหา เด็กๆขึ้นทางเทิงพุ่นเอา มาคุดจิรอ ได้ข่าวเฮ็ดปวกออกอีกแล้วว่าซั่น ทางบ้านนาบ่อได้อีกแล้ว มาออกดีแท้เนาะ ไปเลาะเฮ็ดน้ำ เทื่อได้เทื่อมาน ให้น้องดีดเผาท่านว่าหน่อย อืมมีแต่นกขุม
เที่ยงกับมาถิ่มให้ไปคู่มันจะคึกเลย
อ่ะ
น้องจะคู่
ไปเข้าไปทางใดเลย
มันเด่นนี่
แถวโน้นนะ
ห้อย อืม
อามากระตาค่ะ
ไม่ได้คืออ้าวจะมอลองมอลำมันจะจะหลอกจะจัง
หอยไว้ก้อนให้จ้ะ
หื
หมอลำจ้ะนะ อามาชุงยางอะค่ะ
นะ บ่มีคนหรอกเนาะ
ไปเดี๋ยวคนถือของมา เขาว่าให้ปวกออก
เขาเฮ็ดปวก
อืม บอกมันดิ คือบ่
งัวไฟแล้วผูผูอยู่แค่นี้มันบกไปทางบนนี่ไหน
อืมคือบ่เห็น
งัวไฟ งัวไปทางนี้ตัวเดียว ไปป้าพนึง
เลาะปล่อยงัว กินหญ้าหาเลย
ป้าพนึงอยู่ที่เดียวนี่
นี่พี่น้องถึงแล้ว นี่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 จิรอ ถึงแล้วจ้า บ่เลิกเด้อตัวนี้ จิรอ เดี๋ยวคุยมันพี่น้อง มาขุดใหม่ๆเบิ่งคือสิบ่เลิกปานใดเดี๋ยวลองขุดมันก่อนสิเลิกหรือบ่เลิก ธรรมดาเนาะพี่น้องบ่เลิกปานใดขุดได้แล้วนี่ จิรอ สองโต แต่ถุงยางว่าเด็กหน่อยบ่มาของ เขาก็ลืมถามเขา นี่นี่คุยหนึ่งคาสิแมน จากตัวที่เท่าไรแล้วนี่ พี่เนย เนย ได้อยู่ ตัวที่สามมันก็ซุ่มเป็นตาออกอยู่เฮ็ดปวกก็ได้ ออกใหม่นะบ่ อันนี้เราบอลเคยเก็บ ป้าพวกเขาคนจิรอบ่หัว บอลน้องเนยขุดบ่อนี่ แตกแตนเบิด มีคนอื่นมาขุด น้ำลังมาจากป้า คือสิได้จิรอหลาย สิไปใส่รอดนี่ ได้อีกแล้วพี่น้อง ได้อีกแล้วได้อีกแล้วโอ้ยแมงบง คนหนึ่งที่ยานอยู่ได้แมงบงแต่ว่าบ่ถึงกับยาน แห้ง อุ้ยดอกไม้อันนี้ห้ามมาดิพอ เสียมสีหมู โอ้น้องเนยกับน้องนาชา มาพอกันแล้วพี่น้องเอ้ย อ่าถูก ไปซ้ำเข้าแม่น้ำอยู่บ่ คือสิบ่ซ้ำดอก มันน้ำลายกลัวปะจ้า
ที่สามเลย
สามแล้วบ่ อืมหากันได้สอง นี่จ้า เอ้า ถือถือ ถือเด้อ
โอ้ย พี่ตีที่สองอ่ะ
ปิดอันบ่ปิดก็ได้ ให้น้ำซาเผา ปู น้องเนย ขุดมาแล้ว
ว่าพูดแต่เธอใกล้
กินแม่น้ำนะกินน้ำนะแม่เฒ่านะต้องขึ้นไปขุดเมืองโน้นนั้นพ่อกินปะ ขุดใส่กัน เครือบักแตงเนาะ
ถ้าก็จะกดแล้วบ่นี้เอาญาติก็แล้ว
เอาเอานี่เสียมเนี่ยเอา นี่คุยนี่ใหม่ๆเลย คือสิบ่เลิกปานใดนี่ ของพอดาวแห่งเสียมแล้วคักขนาด
เอาตู้เสียมแล้วก็ยังเป็นมายังไม่อยู่เลยไม่เพราะไม่
จั่วจั่ว หูไปทางใดเลย เห็นอยู่หูมัน
เขามาขาย
บ่เห็นบ่ทางทางพี่สิ
งานบ่
บ่รีบเข้ามาฮะ โอ้ยังดอกอยู่ สบายดีเด้อพี่น้องอีกรอบหนึ่ง เมื่อยมาเสียมหนักเลยอุ้ย นี่ได้ไหม ทอดมาจ้ะ มันคนละหูกันได้เลย
มีสองตัว
อืม นี่กุนมาเดียวกับพ่อคุยนี่เพิ่นว่าไว้แท้ ซื้อให้ก่อน
เออ
ปลามาลงปลามาลงปลามาลงค่ะมันกัดนะ จับปากกันไว้ มันมาซ่อนมาจังเลย
นี่มันเลือกคงเลย
ดูว่ามันขึ้นมาหูแพ้วมันสื่อบ่ เดี๋ยวเธอมีสองตัว คือเบิ่งก่อน น่ะสองตัวลีก็นี่ตัวแม่ โอ้ตัวแม่พี่น้องนี่ เบิ่ง
สองตัว
เบิ่งพี่น้องเบิ่ง ตัวตัวแม่ไม่ตาไปใช่ไหมนะ
ดีนะ
ถือไว้เด้อเดี๋ยวเอาอีกตัวหนึง นี่นี่เนี่ยเห็นปะ ไปเลย หลายคนถามมาสวนผักพายน้องน้ำคือมางามแท้ สวนผักของกระเจ้าพี่น้องเอ้ยบ้านซีสว่าง นี่ เราก็เที่ยวมาหดเรากำลังปลูกผักหอม ปลูกหยังปลูกหยังก็งามอยู่เด้อ เป็นขอกงัวเก่าเด้ แต่ปลูกใส่บ้าผัก นี่เราก็สะออนนะพี่น้อง เที่ยงหน้าแล้ว นี่ก็แม่ย่าปล่อยงัว งัวก็ปล่อยมันกินตามมันแหล้วพี่น้องเอ้ย ว่าเกี่ยว ไม่ต้อง รัดยังมันหลาย อย่าแต่มันไปไกล เลาะเลี้ยง ขนาดตัวเองนะอิ่มบ่ละละงัวกันเลย มาดูความ ความแสบของน้องเนย ตกลงมากระดูกหักก็โอ้ย จะเป็นงามโพดโดนแล้ว ถือเด้ออย่าให้มันจิล้อมไตออกเด้อ ถุงยางหั่นน่ะถือไว้ แต่ผู้อยู่ข้างหน้าผู้แม่นบ่จักคุยมันนะถือเอาถุงยางอ่ะ ไปจักโตแล้วซาเอ้ย เอาจิรอจักโตเลย
เรียกของเฮาอ้าว นี่ของเฮา อืม
อืม อาซาคุด
ตัวแม่ปะ เออปัก
บ่มีอันตุ๊ ตัวผู้หลายกว่าตัวแม่และตัวแม่ส่วนน้อย ด้านน้อยอ่ะคันได้เห็นเนยขุด อีก
รักของเธอมันยังอยู่ใช่ไหม
อ่ะไผที่ขุดนี่
ยังยิ่งใหญ่ เฮามันยิ่งเลยยิ่งใหญ่ ยิ่งใหญ่ยังยิ่งใหญ่
หากไม่ดอกนี่เก็บออกก็ได้ บ่ดอกบ่
เปลี่ยน
เก็บทั้งขางบ่
โอ้ my god
อืมจิสูแรงเนยได้บ่ เด้พินาชาพี่ทั้งลุมพี่ ถึงเลย แสดงว่าบ่บ่เลิกเนี่ยนะ นี่พวกดัดสิตื่นอยู่ได้นะ ผู้ของน้อยเห็ดใส่ขาดจ้ะ คือแรงหันยามาฮ่าฟิน <laughs> เลยแห้งหลาย ตัดจิรอจนใส่ขาดปุดเลย เห็นบ่
นี่ นี่คือมา เสียเสียมาให้เบิ้ง เออเสียมาเสีย
เออเอามาให้เบิ่ง น่นบ่มีแล้วน่น ว่าเลยนะพูดพูดพูดต้องพูดอันนี้ไปก็เห็น
มากน้ำเต้า
แม่ยานั่งฟังหมอลำ
น้ำเต้าเด็
เสื้อแดงๆ หมอลำน้อยประแพน เห็นอยู่บ่หูมันน่ะนะช้า ยังบ่เห็นบ่ เห็นบ่เห็นบ่ บางคุยก็เลิกบางคุยก็บ่เลิกได้พี่น้องเอ้ย มีซ่อนนำก็มี มีบ่ซ่อนก็มี มันบ่ได้ขึ้นหูแพรวมันบ่นะ อืม ได้บ่เนาะ ขุดกันหูเสียหลายพี่น้องเอ้ย ตัวใดตัวบ่ นี่มาซักคนแล้ว น้อยก็สิละ เสียมใหญ่เสียมหนักค่ะ น้องเห็นหูมันบ่ เห็นแล้วหูมันน่ะ
เป็น
อืมซาไว้เด้อ คันซาเห็นหูมันก็ไวเลย ถึงแล้วบ่
ขาดครึ่ง
ขาดเครื่องอีกเลย โอ้ยเนาะ <laughs> เหมือนน้องเนยแล้วมาเชียร์แล้วมั้ง ขาดเครื่องเลยทางเห็ดฝรั่ง แห้งมหาศาลเลย
ถึงแล้วจ้ะปะลุง
เจ้ามัดเขาบ่ เจ้าเกี่ยวเขาบ่ ถึงแล้วพี่น้องตัวนี้ นี่ได้แค่นั้น
คุยดีก็แม่น คุณแม่ซะ คืออะไร ตัวจะอย่างกายมาเลย
ไหน
นี่กำลังดูดิ
บางคุบางอันน่ะกันตื้อๆหนึ่งนะ
นั่น
ยับไปอีกดูหันเลย
ในคุ้มนั่น จะเสียเลย
ถึงแล้วเด้อพี่น้อง
ยังมี
ถึงแล้วเด้อนี่ตัวแม่นี่บ่ ตัวแม่ตัวผู้นะ
ให้มาดู ตัวมี ตัวผู้ ตัวมี หึ
ไพ่เสนอ
ตัวเอ็มค่ะ
โอ้ยได้บางสิบนี่แหละ มันใช่เลยบ่แม่นหูมันน่ะ เฮ็ดบ่ได้ก็ขาดครึ่ง ขาดครึ่งเนาะ เพิ่นก็อยากขุดเพิ่นก็ได้ ใกล้แล้วบ่ใกล้สิถึงแล้วบ่
ยังบ่ถึง
ใกล้แล้วใกล้แล้วยังอีกกดอีก
จับมัน
แม่
นั่นนั่นนั่น
เอาแม่คุบ เฮาได้บางเช้าอยู่บ่ พอปนแล้วบ่ ไปต่ออีกเฮา เอาเลาะลงแถวนี้แหละ เขาก็ยังพันแล้วเนาะทง
โอ้มันได้
น่ะเพิ่นหา บ่เห็นซะบ่ เห็นอยู่หูมันโหน่ะซ่าใส่พลังมาอะไร จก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  นี่พลังพลังสร้างให้เลยนะ บาดได้ก็ขาดปุดขาดปุด บ่เห็นซะบ่ เห็นแล้ว
เห็นแล้ว คือคนละเสียเลยนะ มันเสียเลย
ยันถือเสียมลงน้อยวัด
ให้เพิ่นกดกันเนาะ เพิ่มแล้ว อันนี้หูมันยังงกเลย
น่ะเธอ
ดูไข่บ่
จะไม่ใครบ่
จะพู
นี่น้องซากระทึงแล้ว
เพิ่มแล้ว เข็มของกันบ่
ยกยก นี่ของเนยตัวนี้ถือว่าสมบูรณ์
อืม
ของน้องอาชาก็สมบูรณ์บ่ สมบูรณ์อยู่จ้าของน้องอาชาก็ได้โอ้ยยังมีสามคุยอีกพุ่น บ่ได้เฮ็ดปลอดภัยแสดงว่าบ่ได้รับบาดเจ็บ
อะไร แล้วใครรับบาดเจ็บพอดี
ปลอดภัย แน่น น้องเนยสิบาดเจ็บอีกบ่ตัวนี้
มันมีหูดิ
ไปทางไหนล่ะ เลาะไป
อากู
มันน้อยเกิน ตัวแม่นตัวแม่มันจะ
ตู้
ตัวผู้
ยังยังเป็นบ่าวอยู่ตัวนี้
บ่าวสำน้อยบ่ โอ้ผู้บ่าวสำน้อยสองตัวละบ่ไปรับบาดเจ็บนะ
ผู้หลีสีกัน
ได้หลายเติบอยู่พี่น้อง กิน กิโลพอได้กิน แรง สมบูรณ์อยู่บ่จ้า
สมบูรณ์
สมบูรณ์อยู่ บางได้นี่ปุ๋ยก็ได้มาให้ตัวหนึ่ง ใช่แต่ไม่ยาเด้ เด้
โอ้กระเทียม
อืม จับลูกไปมาถึก
ระเบิด
เสียงดังกึกตัวนั้นเลย กดเบียนเอาก็ได้เนย กดเบียนเอาก็ได้ผูนไปทางผู บอทางเขาจะผู เนี่ยเออแม่นละไปทางผูละ กดไป มาเขาสิกลซะนั่นไงมันนำคน น้องเนื้อก็อยากก้นน้องอาซาก็อยากก้นไม่ต้องอยากก้นเลยบัดนี้
ยังไม่หายังไม่หาแม่หลัดเดียว
เพิ่งไม่นานสิก้น มายายมันบ่ได้นะ บ่ต้องซับมันนะเสียมสิมุน เฮาก็ซ้ำห่างไม้ซ้ำนี้ได้อยู่ดอกจิรอมาข่อยก้นมา นะ ได้มาแล้วนี่จ้าจิรอ ได้เติบว่าที่คนไปคนมาทุ่งยางขาดโอ้ย บ่ขาดเด้อพี่น้องพอกันใหม่เด้อเมื่อก่อนบัดนี้